สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ กรกฎาคมนะครับ คุณดวงคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเชฟ Channel ยี่สิบสี่ by หมอเจนะครับ ใบแรกขึ้นมาแล้วครับหนึ่งดาบนะครับ ปัญหาต่างๆที่ค่อนข้างจะติดค้างไว้นะครับ ใช้คำว่าแก้ได้นะ ท่านจะค่อนข้าง แก้ไขให้มันผ่านไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับผม ก็ ชาวราศีเมถุนนะครับ สบายใจได้ปัญหาที่ค่อนข้างค้างอยู่หรืออะไรที่ติดค้างกันอยู่คนที่ยังติดค้างกันอยู่ก็จะ เคลียร์ได้นะครับอืม แต่ว่าตอนนี้ยังเห็นอยู่ว่าท่านบางทีรู้สึกอยากจะ หลีกหนีปัญหาหลบหนีปัญหาไปพักผ่อนไปพักใจนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ เหมือนกับ แล้วก็รู้สึกไม่ไว้ใจนะครับ ไม่วางไม่ไว้วางใจใครสักคนกลัวจะ เข้ามาหวังผลประโยชน์หรือเข้ามาทำร้ายจิตใจนะครับ หรือว่าไม่ไม่กล้า เปิดรับคนเข้ามานะครับสำหรับชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างจะใช้คำว่าตอนช่วงนี้อาจจะวิตกกังวลไปสักนิดหนึ่งนะครับ วิตกหวาดระแวงไปสักนิดหนึ่งนะครับผม ต้อง ตั้งใจตั้งสติให้ดีนะครับ ส่วนไพ่การเงินนะครับ Knight of Pentacles ขึ้นมาครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะ ใช้เงินเพื่อการลงทุนนะครับ อย่างเต็มขั้นเต็มตอนหรือบางคนอยากหานู่นหานี่มาลงทุนให้ก่อเกิดเงินนะครับ เป็นดอกเบี้ยเป็นเงินฝากเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในด้านนี้ครับ การเงินก็มีเข้ามาให้ได้ ชื่นอกชื่นใจนะครับ แต่ว่าใบนี้ก็ขึ้นมาเตือนเหมือนกันว่าบางทีอาจจะใช้เงินไปสักนิดนึง ใช้เงินมากไปสักนิดนึงนะครับ ในการลงทุน เพราะฉะนั้นศึกษาแล้วก็ ให้มันแต่พอดีนะครับ ในเรื่องการลงทุน เพราะว่าท่านมีเกณฑ์จะได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า อาจจะ ต้องใช้คำว่าใช้เวลาหน่อยกว่าจะได้เงินคืนอะไรเงี้ย กว่าจะได้คืนทุนเนี่ย การเงินก็อาจจะบางคนอาจจะเออเลือกจะฝากไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นว่า เป็นคนค่อนข้างสายเปย์เหมือนกัน <laughs> เปย์หนักเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เลือกไปลงทุนดีกว่าครับ อย่าเปย์เลย อะไรประมาณนี้อืม ศึกษาเงินลงทุนอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะเพื่อนๆอาจจะห่างไกลกันสักนิดนึง อาจจะ เหมือนไม่สนิทกับ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนนะครับ ชาวราศีเมถุน กว่าก่อนนะครับ หรืออาจจะด้วยสถานการณ์ที่ยังต้องอยู่ห่างไกลกัน หรืออาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่า ไม่เปิดเผยอะไรต่อกัน กลุ่มเก็บความลับหรือเก็บความรู้สึกตัวเองนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ทำให้ท่านไม่ค่อยไว้วางอกวางใจเจ็ดดาบขึ้นมา ไม่กล้าเล่าอะไรให้ใครฟังสักเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ แต่ถ้าจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ท่านสามารถเล่าให้เก็บความลับเก่งนะครับ จะมีคนคนหนึ่งแน่นอน ซึ่งเดือนนี้ท่านจะได้เจอนะ แล้วไม่คิดว่าคนคนนั้นจะทำได้ เก็บความลับเก่งด้วยนะครับ ใบนี้ขึ้นมาสองถ้วยขึ้นมาแล้วว่าเอ่ออารมณ์เหมือนกับว่า เดี๋ยวจะมีงานมงคลเร็วๆนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะ บางคนอาจจะเป็นงานแต่งอาจเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ อาจจะมีความสุขความสมบูรณ์นะครับ หรือ จะได้พบรักกับคนใกล้ๆบ้านคนแถวๆบ้านนะซึ่ง เป็นรักที่ดีเป็นคนที่ท่านรอมานานหรือคนที่ท่านตามหามานานค่อนข้างจะเข้ากันได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรกังวลเลยครับความรักในครอบครัวความอบอุ่นในครอบครัวของชาวราศีเมถุนค่อนข้างเกรดดีค่อนข้าง number one อย่าคิดมากไปนะครับความสุขกำลังจะกลับมานะครับ The Hangman ยังขึ้นมานะครับเรื่องบางเรื่องที่ยัง เป็นความคิดก็ยังเป็นความคิดอยู่อาจจะยังเริ่มไม่ได้นะครับโปรเจกต์อะไรต่างๆอาจจะยังเริ่มไม่ได้นะครับอาจจะต้องชะงักไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนะครับหรือบางคนคนโสดอาจจะคิดมากในความสัมพันธ์มันยังไม่ลงตัวเหมือนคุยคุยไปแล้วมันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาหรือเกิดผลอะไรขึ้นมาสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเพราะฉะนั้น ก็มันเป็นลักษณะนี้แหละหรือบางคนบางท่านอาจจะเจอ เขาเรียกว่าเรื่องลี้ลับเรื่องที่อธิบายไม่ได้นะเรื่องที่ พูดยากอธิบายยากอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับให้สำหรับชาวราศีเมถุนก็จะเจอลักษณะนี้เช่นกันนะครับ Wheel of Wheel of Fortune ยังขึ้นมานะครับ สำหรับ อะไรที่ความเปลี่ยนแปลงอาจจะยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ยังไม่เกิดขึ้นฉับพลันเพราะฉะนั้นรอไปก่อนในเรื่องต่างๆนะครับความสุขที่มากๆสุดๆยังไม่มาเนี่ยอาจจะต้องยังรอไปก่อนอาจจะ ยังมี ปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ท่านยัง ควรจะต้องใช้เวลากับมันสักนิดนึงซึ่งถามว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมมันเปลี่ยนแน่นอนแต่ยังอาจจะไม่ใช่ยังไม่ใช่เดือนนี้ไม่ใช่เวลานี้แหละตอนนี้นะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วอ่าก็ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์พูนสุขกันนะครับทั้งหญิงทั้งชายอาจจะหนักตัวอ้วนพลีนะครับไปสักนิดหนึ่งเฉพาะช่วงนี้อยู่แต่บ้านนะครับหรือบางคนก็ค่อนข้างจะเป็นคุณนายอ่านั่งนับตรงนับตังนะชาวราศีเมถุนนะนั่งดูแลธุรกิจซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะหรือบางคนโสดเนี่ยอนาคตต่อไปคุณจะได้เป็นคุณนายเลยนะนี่บอกเลยคุณจะได้เจอความรักที่โอเคแหละมั่นคงคุณจะได้เป็น number one ยืนหนึ่งสำหรับเขาเลยนะครับ อ่าที่สำหรับบอกการลงทุนลงทุนอะไรดีผมว่าขายนะครับคุณจะมีธุรกิจค้าขายเนี่ย ขายของนำเข้าดีมากนะครับแนะนำเลยเพราะมันอยู่ในภพมรณะคือขายของนำเข้าขายของจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนอะไรคุณเอามานำเข้านะช่วงนี้นะถ้าใครมีทุนซะหน่อยนะ เรียกว่าดีมากเรียกว่า work เลยเรียกว่าสามารถทำเงินให้ท่าน ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับและไพ่นี้ยังบอกอีกว่าท่านอาจจะได้เจอคนที่เป็นผู้หญิงลักษณะผิวคล้ำตัวท้วมๆมาเจรจาหรือมาช่วยเหลือท่านในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องของรถยนต์ทรัพย์สินอะไรประมาณนี้ก็เป็นคนลักษณะนี้นะครับแล้วท่านก็จะเป็นแล้วคนก็จะเป็นคนเก่งด้วยนะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะผู้ชายชาวราศีเมถุนเนี่ยที่อยากจะเอาเป็นคนนี้เป็นแฟนค่อนข้างจะต้องดูดีๆนะเพราะค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นใจตัวเองและเป็นคนที่ค่อนข้างจะดุค่อนข้างจะจริงจังซีเรียสด้วยนะครับผม มาดูถึงพนักงานประจำนะครับ คนทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องทำงานขยันขันแข็งเป็นพิเศษ หรือต้อง present บ่อยเป็นพิเศษขมักเขม้นเป็นพิเศษ เพราะว่าลักษณะหัวหน้างานจะจับจ้องจับตาดูอยู่ไม่ให้คลาดสายตาอ่านิดหน่อยก็จับนะครับ ตรวจสอบทุกระเบียบนิ้ว อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีความอึดอัดใจ มีความไม่สบายอกสบายใจได้นั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่อาจจะต้องรัดกุมในเรื่องของการทำงาน อาจจะปล่อยปละอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับอาจจะต้องเพิ่มความละเอียดในเนื้องานหน่อยนะครับ แต่สำหรับที่ท่านที่เป็นราชการเป็นทหารเป็นตำรวจอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะได้หัวหน้าที่ดีช่วย support นะครับ หัวหน้าร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมรบกันมาเลย อันนี้อาจจะ มีผลดีต่อท่านนะครับ แต่ ถึงกระนั้นกระนี้ครับสิ่งต่างๆนะครับ ในเดือนนี้จะเกิดความมั่นคงนะครับ การงานของท่านไม่ต้องกลัวนะ ตกงานไล่ออกจากงานไม่มีนะ ขึ้นมาเป็นความมั่นคงในด้านการงานของชาวราศีเมถุนเดือนนี้นะครับ ใครจะทำอะไรเล็กๆ ขนาดย่อมๆก็ทำได้นะ ทำอะไรส่วนตัวเป็นไม่เล็กไม่ใหญ่มาก คือประมาณพอดีพอดีเนี่ยท่านจะได้ความสำเร็จ ได้โชคลาภ คือได้สิ่งที่ดีๆแหละ ได้เขาเรียกว่าอยู่สบายๆ ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ความสมบูรณ์พูนสุขหรือความ stable คือความมั่นคงมาเลยนะครับ สำหรับท่านนะ มีคู่ก็มีคู่มั่นคง มีการงานก็มีการงานที่มั่นคง ทั้งพนักงานประจำและเจ้าของธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจขนาดย่อมด้วย แล้วจะส่งผลดีมากนะครับผมเห็นไหมมันยังขึ้นสามเหรียญอีก คือลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าหน้าเก่า หรือคนเก่าๆจะติดต่อกลับมาหาในเรื่องการเงิน เจรจาในเรื่องการเงินก็สำเร็จมีปากเป็นโชคเป็นลาภนะครับ นำมาซึ่งเงินที่ค่อนข้างจะสบายอกสบายใจนะครับ มีใช้ตลอด มีวนมีเวียนใช้ตลอด ถือว่าเป็นการเงินที่ไม่ขาดมือนะ เขาเรียกเงินคล่องนะ อย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าหวังความสุขแบบใหญ่ๆ ความสุขแบบสมบูรณ์อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไพ่แบบนี้ขึ้นอาจจะถ้าคาดหวังเยอะไปอาจจะต้องค่อยๆทีละ step นะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ในเดือนนี้อาจจะเป็นความมั่นคงสองถ้วยและก็สี่ไม้เท้านี่ผมว่าก็เพียงพอแล้วสำหรับเดือนนี้แล้วสำหรับสถานการณ์แบบนี้อ่ะในอนาคตต่อไปไม่แน่อาจจะสิบถ้วยก็ได้อ่ะความสุขที่แท้จริงมีลูกมีหลานอะไรประมาณเนี้ยมันออกประมาณนั้นอืม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับติดตามด้วยนะครับชาวราศีเมถุนนะครับขอบคุณครับ